อะไรอ่ะ มาเลยมาเลย
เดี๋ยว
ตรงมาครับตรงมา
จากหัวฟาดไปนู่น
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง อ่ะพอตรงมา ไปแล้วไปแล้วใจเย็น
โอเคโอเค
ไปแล้ว มาเลยตรงมาไม่ได้กิน
ตรงเลยตรงเลย ใจเย็นใจเย็น
ถอยหลังนิดนึงครับส่งขึ้นมาใหม่
หวานเจี๊ยบเลยนะ ผมขึ้นไปนู่น
อีกนิดนึง
ปลาบุญโลมุง
อีกนิดนึงครับพี่น้องถอยไปหน่อยอีกหน่อยพอ
นิดเดียวพอ
พอฝั่งตรงเลยครับตรงเลย
มันทิ้งลงไป
พี่น้องถอยอีกทีครับเราหักล้อปีนฝั่งนี้หน่อยครับเลี้ยวมากไป
ไม่ใช่สิ
โอเคแล้วพี่โอเคแล้วตรงเลยครับ
ล้อตรงอย่างเดียวครับ
มากไปกลับหน่อยมาเลยครับมาเลย
โอเค
มาเลยมาเลย
โอเคโอเค
พ่อ
ชาวบ้านบอกฝนไม่เคยตกเลย
สงสัยเป็นเพราะพวกเรามา
โอ้ยไม่ต้องห่วงรุ่นนี้
พ่อบอกให้ถ่ายตอนพ่อขึ้น
สบายอยู่แล้วถ่ายไว้ สบายสบาย
นี่
เห็นไหม
เนี่ยโอ้ นัดเดียวจอด
ตายกู
โอโซนบอกถอยใหม่
ถอยไปถอยไป
โอ้ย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 เอาจริงเอาจริง
ถอยไปแล้วกระโดดเลยพี่
นี่เขาสะใจหน้าดูแล้วนี่ก็ได้มานะ
กระโดดเลย
ไม่มีติด นี่เขาจะเดินกันไปนะเพราะมันยังอีกไม่ไกล
หน่อยเดียว
ถ่าย
ฮะ
วันนี้ถ่ายพ่อตรงนี้ที่ถ่าย ถ่ายพ่อตรงนี้
โหแม่
เอาที่มาถ่ายพ่อตรงนี้ ไปเลยเดินไป ขยับมาตรงแม่นี่สิ ลูกถ่ายดิ ถ่ายวิดีโอ หลังคา
ติดหลังคาครับเอาละครับ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด เราเดินค่ะ
ไงคะนั้นเอง
ไอ้ไม้หลับสนิทจะไม่ตื่นเลยตอนเนี้ย
อะ
โอ้ไอ้ไม้
ทำไม
หลับยังไม่ตื่นเลย
ไอ้ฝ้ายก็หลับมาในรถตลอด
เราต้องพักผ่อนตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อไปทำวัดเนี่ยนะ เครียดตายชักเลย
ไม่มาฉันก็วางแผนเลยไปขึ้นรถแบบ
เฮ้ย
ย้อมธรรมดา เพราะถ้าไม่ย้อมขาวอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยใช้แปรงสีฟันนะเรียกเราแม่แปรงสีฟัน
ตกแล้ว
ใช่ไหมแล้วก็นอนแม่ไม้ใช่ไหมข้างหลังนะผมทำอุโมงค์เอาไว้ข้างหน้าไม่ต้องทำอุโมงค์ ไปเลยเดี๋ยวเราเดินไป ป้ายถ่ายพ่อเร็ว
พ่อลงนี่
ของเราหลังคาไม่ต้องกลัว
หนูไม่กลัวแล้วค่ะ
ก็บอกว่าเห็นรถคุณโอตูนแล้วไปดูรถเราโอ้โหดูไม่ได้ โอ้ดูยอดกระถินแม่งโคตรน่ากินเลย ดอกมันอะ
แม่หัวตาหัวตา เลิศ จบ
เดี๋ยวแม่ตามมาตอนเย็นนะลูก ก็เลยบอกให้คุณตายอ่ะรอรับคุณนายมาด้วยคุณถ้าว่ามาคุณตายถ้าโทรติดต่อไม่ได้ก็ให้มากับคุณเด่น ถ้ารถคุณเด่นมาได้นะก็ต้องได้หมดเพราะรถคุณเด่นก็ไม่ได้ยกเลยหลังเลย
แม่ มีอะไรกันกล้องไหมเดี๋ยวกล้องเปียก
ไม่เดี๋ยวไปหักให้เดี๋ยวหักกิ่งไม้ให้ นี่ตอนนี้รถ อยู่ในลึกเลยพี่ มา ได้
จับ ขายทุก24 ชั่วโมง
เดี๋ยวถ่ายตอนรถพ่อ ถ่ายท้ายรถไปด้วย แม่จะไปทำ พอหนึ่งถ่ายด้านนู้นเดี๋ยวรอพ่อ
จับมือด้วยเดี๋ยวเดิน เจอก้อนหินจะหนุนหนาวไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฮะ นี่จะดีดเข้าตาเนี่ยปากตีปากตี
ระวังล้อนะลูก
ระวังล้อระวังล้อระวังล้อนะจ๊ะอย่าให้รถไปก่อนลูก ป้ายถ่ายถ่าย ระวังอย่าเพิ่งออกนะลูกเดี๋ยวเราให้รถผ่านก่อน
เป็นไงบ้างพ่อ
สนุกดี ถ่ายวิดีโอเหรอ
อ๋อ
ลูกสลับมั่งก็ได้ลูก
ขาลง
เชียร์ตอนขึ้นมาเลย
อ้าวป้ายถ่ายเลยลูก มาหน่อยนึงป้ายมาข้างมาเห็นหน่อย
ไป ลองนั่นแหละยิงเลย
อะไรครับ ปั๊มไปเร่งหน่อยพี่ขอครับพี่ถอยหลังก่อน
ถ่ายไว้ป้ายเดี๋ยวถ่ายรถพ่อ
โอเคพี่ เร่งเครื่องนิดนึงนะครับปั๊มให้ขึ้นนิดนึง ขึ้นมาเลยพี่ต้องเร่งให้มันข้ามถอยหลังนิดนึงครับปั๊มคันเร่งอีกนิดนึงพี่ขึ้นแล้ว เร่งเครื่องเลยเร่งเครื่องเลยพี่ เร่งเครื่องอีกเร่งเครื่องอีกเร่งเครื่องอีก เร่งเครื่องอีก ต้องเร่งเครื่องสู้
ไม่ทันเลยกล้องไม่ทันลูกนี้
เป็นไรพี่ เป็นไงล้อยกเนี่ย
ไม่ทันเลย
จริงเหรอน้องสู้นิดนึงครับกระโดดแค่
ล้อไอ้ข้างมาล้อนี้นะ ถึงก้อนเนี้ย
ปั๊มหน่อย
เครื่องขึ้นมาเลย
ลูกถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป เร็วขึ้นง่ายๆเนี่ย
มันต้องตั้งค่ามากขึ้นมาเลย
ขึ้นง่ายๆเนี่ย
ไม่ได้ลุ้นเลย
ขึ้นนึบๆเลยเนี่ย
โอ้สบายพี่ สองเลย
นัดเดียวจอด
ไป
ไม่ได้ลุ้นเลยไม่ตื่นเต้นเลยคันนี้